သင်ဝႃႈလႆႈတီႈတူၺ်းပႃႇၼႃႇၶႃႈလူး လုၵ်ႈၵီႈ ၵေႃႈမႃးတီႈၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸႅင်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸႅင်ႈၶႃႈဝႃႈၶႃႈထႅင်ႈ ဝႆႉလုၵ်ႈယိင်းၽၢၵ်ႇၼႃႈတီႈပဵၼ်မႄႈၵႆၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉ သႅင်ၼုမ်ႇမႃး လုၵ်ႈႁၵ်ႉၸဝ်ႈ တီႈလီတီႈၼၼ်ႈ ၸဝ်ႈၽႃႇ ယုၵ်ႉၼႆႉယႃႇပႃႇယႃႇတၢမ်ပႆ ၵႆဝႃႈၵႆဢဝ်မိူင်းၸိူဝ်းၶဝ် လႆႈမိူဝ်းလၢၼ်ႉၶမ်း မႃးၵႆပိူၼ်ႈဝႆႉ။ ဢၼ်ၼႃႇ ၶႃႈလုၵ်ႈၶႃႈၼၢင်း ၶႃႈၼွင်ႉၶႃႈၼၢင်း လႆႈမီးၵေႃႈ ၶိုၼ်းလၢတ်ႈဢဝ်ၽွႆး မႃးလႆႈမႃးၽွတ်ႈပွႆးမေႃလမ်း ၸဝ်ႈၸဝ်ႈပၢင်မႃးယွႆႈၸဝ်ႈ မႃးလႆႈမႃးၵေႃႈ ၵေႃႈ မႃးလႆႈလႆႈၽၢၵ်ႇဢွၵ်ႇဢႃႈ ပေႃးၶႃႈယိင်းပေႃးမီးၶေႃႈၵႂၢမ်းဝႃႈၵႃႈ ဝႃႈၵႃႈ ပၼ်ၸႂ်လူင်ၵႃႈလူင် ယဵင်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၼႆတႄႉ ပေႃးၸလူးၵႃႈထႃႈၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈတေလွႆးၽၢတ်ႇယၢၼ်ၶႂႃ ၵေႃႈယူႇႁႆႈသႃႇ လိူၼ်သီႇၶႃႈ ၶႃႈၽၢတ်ႇၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ သေၸႂ်ဝႆႉ ယႃႇႁႂ်ႈမီးလွင်ႈတၢင်းႁူၼ်ႉယႂ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈလုၵ်ႈတၢင်းလၢၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်သမ်ႉၽၢင်လွင်ႈၵၢၼ်ၼႂ်းမိူင်းဝႃႈၼႆၵႂႃႇ ၸိူဝ်းၸဝ်ႈဢိူၺ်း ဢွင်ႇသႂ်ႇမႃးလေႃႇၸႂ်သႂ်ႇမႃး။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၵိုတ်းႁူမ်ႈပႃး ၶူဝ်ၶူဝ်ႁိူၼ်းၶႃႈၼေႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၼ်တီႈၼႆႈဝႃႈၼေႃႈ ၼမ်ႉၶမ်းၸဝ်ႈပႃႇထိ ၼႆႉၶႃႈသူဝႃႈ မင်ႇၵလႃႇ ၼႂ်းၼႃႈၶမ်းၸဝ်ႈၵႃႇထႃႇ ၶႃႈၸဝ်ႈပၢင်ၵႂႃႇ ယႃႇပေၽုင်လိမ်းၶဝ်ၶဝ် ဢဝ်ၼႂ်းမိူဝ်းၼႃႈယႃႇ ယႃႇပေႁႂ်ႈမီးလွင်ႈတၢင်းငဝ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ပေႃးၸဝ်ႈလူင်ၵႃႇထႃႇ ၸဝ်ႈႁွႆႈၸဝ်ႈထႅဝ်ၸဝ်ႈ ယႃႇႁႂ်ႈမႃးဝႆႉ လုၵ်ႈယိင်းလုၵ်ႈၸၢႆး သူၸဝ်ႈတင်းဝႃႈတၢင်းသူၼ်ၼႄႇ။
นางว่าลูกมันมันเลยป่าในในกี้ยอดสุดใหญ่มีมือมาสุดมันหัวนาในในสาวสุดตาแม่เต็มตัวกูเห็น อาณาตอนนางสิงสาพยาสุยมาไม่ยอยสา นางทะเลก็ขึ้นสกาลับแกน ต่อไป วันไหนคำสตางหาปาในก็ยินขีนับปิงเสนอคำสยินขีนับปิงเส ข้าเจ้า สวัสดีค่ะเนาะ เจมันเจ้าหลวงเขาเจมันเจ้าสั่งล้อเขากุลันกูปา อะไรมาค่ะคือปีเท้าเขาก็เป็นลูกแสงหมดแน่คือความบาลุงอุกเท้าค่ะในก็ให้อยู่ลีมีเงินให้ป้อห่างลีกิดปืนกูก็กูคนถูกกำค่ะไม่สุขค่ะ
หมายถึงที่ย้อนนักเรียนที เจ้าอุกถาเฮาคา เจ้าลุงใจทุนลาค่ะเนาะอันนี้น้ำใจใส่ขึ้น ต้นหนังเรียนหนังลาวข่าวก็หนังจีเที่ยวเลย ต้นหนังมุ่งจันวันมาใน เลยมี สู้เงินวางตันสู้คำวางไม้ คุณต่างเงินหนึ่งหมื่นเปียนั้นใน ส่วนถึงมาน้ำใจขาวเขา ก็เป็น หลันลูกลางครับ เจ้าลุงโอกาสา เจ้าลุงใจทุนลาเขา ลองอันเจ้าลุงว่า ให้ขาวเขาห้องหมักหากค่อยปันลองอันในมามืดกันเนี่ย ซ้ำตีเลยผักตีเลยยานกันซ้ำมาผาดยานกันในศีรษะก็เมื่อหนาวันนึงมาให้ขึ้นยากันแทงก็ตั้งสองอย่าไปให้มีลองลงลองเล่นกันนั้นอย่าให้ความขึ้นต่อถึงฉันต่อก็ไม่น้องของเธอกันค่ะ จังว่าป้อนั้นความก็ความกวนข้าตา เจ้าลูกกระชาเจ้าลูกใจทุนลาเฮาขาตั้งหัวกังเงินตั้งเยเจียมตีนางเดคุณโพเฮาปอเชนวันวันขึ้นขึ้นเอาเงินมาสู่คาเรวันสู่ยันความพอยามังกลาทองเมื่อยามวันขึ้นเป็น สูง โอ้ยนอตัวขาลูเสาปอยเสาปางให้ผงมุกซุ่มที่ซุ่มนังเขาตนแตงทุ่งเมืองที่ไหลก็มามุงหันก็ป้อว่าซ้อมหอมป้าผมสาธุลอกูลองกูไล่กูไปลองคำเสาลุง ตีวันมาโทเฮ จังหวะในที่เจ้าว่าเจ้าใครเอาขึ้นพวกเขาเป็นเจ้ากระทานในวันในควงว่าว่าตันผีพวงลวงอุ้มเปิ้มเดี๋ยวมุ่งปันลุกวันลุกคนกระตางเสียงเขาเป็นพอ พออำปื้อไว้คนเช็ด อ๋อเต่าลุงเต่าเฮาขานอละทังกออันลูกวันลูกคนกูที่กูตั้งลูกวันลูกหน้ากะตั้งเพียงในวันใน เอียงสู่เต่านอเป็นตัว ผู้ตาเทตัวใจเทียมใจหวังลวงตั้งมากันมานั้นเต่าลุงเทเทมีสิลือห่วงเตขยา หอเตขยา จังว่าในที่นี้ใครเอานอปล่อยอ่อนตัวปังในที่สมองขยันหยาดมาเมื่อหนังเขาคาเลยผ่านลานอ่อนข้าวก็พ่อขึ้นพวงเมืองปาดเลี้ยวสีช่องสีชาวาคาเรมังกลาปันเต้ากระเท้าข้านันนอไว้เมื่อไปน้อยพอได้อยู่กินกับเหียนขันนอ โอ้ยนอเปลี่ยนชื่อก็พอวันหนึ่งถึงวันมาเท ว่าวันหนึ่งถึงวันมาที่เฮาคาชูเสาเฮาคาตังเสียงจะได้ขึ้นหบทบ ตัวมันยาขยอจะได้ขึ้นหบทบ ตัวมันเนียนขึ้นยา จังว่าตะลูกกระทาเจ้าทุนไล่เจ้านอเมื่อในเจตไปขาวลำทางก็ยังละเอียดเหมือนหนังมวดวันตบ มวดวันไล่ไปขอบไม่ลวงขนอม่วงวันไล่ไปขอบเพื่อนปันนินปันคำเยาคะแลย้อนในยันตัวเทียบตัวคำเยาเฮาขาปันหวัดปันขอบขึ้นจึงมันเนียนมา อ๋อนอนข้าวเลยมามืด อันข้าวเลยมาหมักถึงเจ้าลุงไม่ขนอตายเขาก็ได้ทำต้องมาเกลือมไม่ตา เสียเลยไหลก็พอทำตอกตีตอก เพียงขนอ อ๋อขนอ จังว่าเจ้าลุงเอาขาก็พอต่างเมื่อเผียวตั้งเอาขันออกเมื่อเวเขาเขาใส่เอาเส้นเจ้าหินจังนี่สำกวางงูปันอาทุ่งเมืองปาดมาประกวาดเพียงหนึ่งสำกวางในกาดหินทุ่งเอาขาเท่า ทางเอานอ อ๋อนอเมืองขาวทางเศร้าเตเปลี่ยนไว้เมืองใส่กินให้หน้าขาเอินอเปลี่ยนไว้เมืองใส่กินให้หน้ากูลองกูไล่กูไปข้าใจก็หึงเมืองนอกเกี่ยวกับลองนี่ลองเมียลองผู้กูลองกูไล่กูไป อยู่ตาเสียปีคำบรรณากา แต่ว่าเขาก็สู้ตั้งสู้เสียงว่าเขาก็พอเมื่อกว่าเมื่อนางมุนกุงเมื่อนางมุนกุงผู้เปียงเจ้าเฮาขานอะไรอย่างเย็นเงินลองสู้แค่สู้ขนาในขนอใจขาเดสู้ตวงมังกลาปันลอกไป อ๋อนอนข้าวในมามืด อันข้าวในมามาถูกูก็กูควรคมป้าปานางน้องน้องใจข้าวเปียกินนั่งกระตามเพียงเขาเจ้าในก็ใจข้าวอันลืมเลยตัง เธอใจข้าวอันลืมเลยตัง เธอขนา ขนา จังหวะในที่ขาวก็สู้ตังมองปันท่านตะลูกระเท้าเข่าตั้งหัวตั้งเงินตั้งเยที่กลางสลังไก่ตัวเหมือนเจโมขาวงาป้าพุ่นมากลางวังให้ได้ปองกินปองตั้งการงานเที่ยวโตขนอหอมโคปรมีพอให้จำทวนเพียง ใส่ขนอเจ้านา แต่ว่าลูกเอาในกว่าน้ำมันนางเจ้าลูกกระเท้าละต่อเปิ้นยามไหลว่าละต่อเปิ้นคอนอเปิ้นพ่อเปิ้นปากมากตาวุฒสู้กูรองกูไล่กูก็กูคนมีลองเจ็บใจอามีลองเจ็บใจใจขาวสู้จ้างมุ่งวางไว้ปั่นลวงเงินขึ้นโตลวงคอยพอทนต้นเมื่อกินเมื่อว่างไว้พอมนเธอใส่อาเปียวเอากูขึ้นว่า สว่าสลูกท่าในเจ้านอเจ้าลูกกระท่าเนื้อเจ้านอลูกเอาในเมื่อนานนอนลา ให้ได้เข้าเป็นก็อันช่วยกันศาสนาเพียงกว่านาคือความป้าช่วยการวันเมืองจึงใจให้พ่อได้เฮืองเฮือไว้ยิ่งเหมือนเพียงไทยทวนเอาลูกส่วนลูกวันลูกคนเขาเจ้าอย่าหลวงตั้งเลย อ๋อนอลีใครเอานอลีใครเอานาลีใครเอาปลาลีใครเอาปีเปลี่ยนเปลี่ยนน้องยิ่งน้องใจปานไหนเท่ามอน เนียนเทียมจะเลยก็จมใครเอานอที่ในสู่เสาพอได้กินหูกินเทียงมีเอามีเทียงนอนออ๋อถ้าตามเนี้ยจึงไอ้พอได้ตันเทียงอำยังไงน้ำพุทธงอกบ่หล่อลงลิงมา ปันสายขาวสู้ตวงมังกะลาปันกูก็กูควรใครนวันในปอ นั่นคณะ คณะ เอาคำมาทางคาตอนนี้ก็พาเขาจะลงใจทุนลาค่ะเนาะ เขาอันนาการจะลงเอาขาอ่องเมียนปังซา อยู่ในกินหวานให้กันคนใหญ่หน่อยจึงอยู่นี้เงินเสียกำเลยค่ะเออกำในเปลี่ยนแข็งปรุงเรียนสุดไปขยาวเพราะว่าปรุงในยาวๆในก็ยันลืนหลับเท่าใส่เสียวเลยยันกินข้าวกินน้ำทิ้งก็กำมาทำไปเลย ผ่านได้ยันที่พี่น้องๆเขาเขาคาเลยย้อนไปว่าเขาเขามาห้องป้าหมดที่นี่ในก็มันหนังตักใหญ่ในที่ไรกินน้ำก็แค่นอเสียงห้องนี่ในมันเป็นตักปลาตักใหญ่นั่นค่ะ พอมีเลยกว่าผัดกันถึงเป็นเมืองไทยนั่นเที่ยว เพื่อขึ้นมามาเอาลูกล่างกว่าเลยครับเนาะ ท่านแต่อยู่ร่วมกันในกรณีหัวหน้าเฮนนายเย็นสิ กำในเผยพื้นที่ว่า ผายันกันเที่ยวหนึ่งก็ตีหนึ่งปีหนึ่งตั้งในลูกล่างในคำทุกคำยาเป็นเสียงเมืองไทยนั่นในก็อันเป็นก็เปลี่ยนออกแล้วก็เป็นที่สั่งในห้องไม้มาคำถามถามว่างที่ในมีการงอนในมีไว้สองรองขนอเพียงรองหนึ่งในเป็นรองหลักไล่ทั้งหลวงทุลังที่เด็ ในได้ ในก็สังเกตมีอันเป็น ลุงดูป่าอ่องนะคะเนาะก็เปลี่ยนปอเก็บเมเก็บ เจ้าสั่งรอง เจ้ารองเฮาคา ที่ห้องว่าสายอนมันในขนอสายอนมันว่าแน่เมื่อท้องย้ำนั่นเต้ก้มก็เลยมือย้อนออกมามันมัน ให้เลยเป็นลูกหลีล่างมันผู้ต่ำกึ่งใหญ่นะคะเนาะ ในก็เยี่ยมเปว่ามาตาเมียผ้าเฮ็ดไรเสียวเลย เกิดเป็นกวนม้วนเป็นห้างโมยางโมไปโมไอโมลาดมาในจึงโลกาในเสียว ทำให้สิ่งที่ พอมีเศร้าสองฟ้าใน เป็นอันรองอันว่าเทียบตาปานกวนอ่ำขึ้นเฮเลสิ่งที่เป็นปานกวนตัวเทียบ ตัวเทียบตาก้อยเสล วนก้อยหันเทียบเทียบเลยอำหันทิ้งกันเป็นลูกล้างเก่าเก่าเสลครับในในถามได้ยันกันกามาตามีสองเจ้า มาตาปมีสองเจ้าในผักกันเที่ยวกำนั้นก่อนปมีนั่น เลยผักกันกว่าในก็ก็เป็นมีเจ้าเจ้าส่วนใจย้อนมันเท่าไหนในก็เจ้าลวงใจย้อนมันเท่าไหนในก็เนาะ ป้อมนั้นได้เลยจุกถึงทีในมือชื่อคือเกินในคาเนาะก็เป็น เมียผ้าสูงกว้างนั่นเลย เอาเลยเย็ดเปลี่ยนกลุ่มเกียบกาเสเลอังปีเอาลูกล้างเจ้าเก่าคายปันพี่น้องเชื่อคือต่างปีสี่จอน อันเป็นลาวซันพี่น้องเขเขาในคาเนาะเยี่ยมเปิดซึ่งนั่นแหละอันเป็นลุงทางอยู่ ตานั่งอ่อนเขาเจ้าใน ตั้งตัดวนว่า วันหนึ่งมาเจ้าเจ้าในเยี่ยมเปิดให้ได้เปลี่ยนใจหลีใจเมีย ใจยตนาในเลย ให้ได้เอา ลูกอ่อน ก็อันไปเลย คายทับปัน ชื่อคือ เงินใครหรือใจใจในเนี่ย ก็เลยเอาลูกลางคนไว้ไหนวันหนึ่งมาอยู่เชมาอุ้มมาเถาะมาหยอกปันนี้ใน เรื่องนั้นแหละลุงถังลูกปานาอ่อนเขาก็ จังว่าทัดใจใส่แห้งเฉลย เก็บ หักทิ้งทิ้ง เก็บหักเก็บเตียงเลี้ยงอ่อนความใหญ่มาต่อไปถึงวันเมื่อในตัวพ่อเลยถึงเฮ็ดเป็น เจ้าทางรองวันทองเมื่อในขยะเนาะยันเปิดเรื่องนั้นแค่ก็ก็มุงไปมองทำสีกำขามเมื่อนาอย่าให้ได้เปลี่ยนสีกำในขณะไทยก่อนดีขยะ จังว่าเมื่อในที่มาทุกยังหามมนเทีย ใจว่าอย่าไปนาพานังเลี้ยงโซตังในประธานำตา จังว่าเมื่อนางล่วงทางทางล่วงเจ้าคาอันใดนี้พ่อมีเมืองนอมึงขึ้นเมื่อลิ้นปนมาก็นอควายเลือตางควายเลือตางเอา ดุนลอยไข่เปีย ที่ปนาน จังว่าเมื่อในปีมาเตียบเตียบใจหลานใจเขาเขียนสุดที่นอนอกใจเขาเลยหันขอความให้มีเจ้าในใจเขาเป็นเขียนไม่มาไม่นอมันนั่งขาเขาก็มั่งขอกำเทพอห้องความทันป่าเสียงให้เสียสังเฮ็ดเจ้าอะไรเธอเปียว สังว่าเมื่อในเมื่อหนังเตาล่วงมาเนาข้าในกวนอในนี้วันเมียวหือกำก่อในกวนอเมื่อพวงตอนวันในจึงให้พอ นับยาม กัน สังว่ายันเจอพ่อแม่มาตาฟังตวนพิน ผลจอมกันฟังลางนอลูกลางอ่างเอาเข้าไข่ชาปันเป็นเจอชาเปลี่ยนเจอเครื่องเงินไก่หือวันใจนอ กำไรไม่ใส่ไม่คอก็เปลี่ยนปนังอ่วงเขาเต่าพอเลยเจ็บเลี้ยง เจ็บเลี้ยงความสูงใหญ่ไว้ที่ไหนถึงที่พอเลยเอาเขาเป็นเจ้าล่อง นอ สังอันอยู่ในขยาวผู้ยิงเจอเครื่องเงินใต้ในมันที่มาหมกำก่อเหนียววดว่างจวงเชื่องในเลยเปลี่ยน มา สังว่าในเพียงมีผ้าสั่งตวนเอาเฮ็ดพินพวนขันใจหนาอาลาในห้านอกำพ่อเอาลูกลังเลยไข่ชาปันเป็นแปรทุ่งเมืองเป็นกวัด เลยเขไอลาวลีนอเมื่อนั่งมือกันเมื่อวันในใจขาวนาพอจึงอันที่ให้ในเจปางมุกถึงโตตั้ง โล สังว่าตัวลังมาตัวยันมาแน่นอมือกันเมื่อวันในนอกกามีก็นอเจ้าลุงป่าหลวงเจ้ากะกายังในนี้เจ้าลุงอยู่เขาเจ้าเจ็บเลี้ยงคำเจ้าเพียนนาคน สังว่าเจ้าเมียเจ้าเย็นในพินพวนนายมันนั่งไฟทวนนออ่างลูกลางขายอย่างเสียแม่นอเหมือนไปในเปลยมีเพียงเดียวในตายขายวันสู้ตัว ปันสุ่มชวนเมื่อนามาก็นอนเปลยเอาล้นพิษว่า จังว่าในขยาวเป็นอากาไข่หนึ่งกำในนอเลยคำไก่กว่านอนอมันเป็นลำอ่องนอหูตะกะว่าเป็นเลือดอก เฮา